ปรึกษา และสนทนาธรรม หัวข้อที่ 97 จะพิจารณาจากสิ่งใดว่า เราสำเร็จในการปฏิบัติธรรม
ขอเรียนถามดังนี้ลักษณะอย่างไรที่ ตัวเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเองว่า ตัวเราประสบผลสำเร็จทางสติ ความสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ใช่หรือไม่ ลักษณะที่ ตัวเราสามารถรู้ได้ด้วยตนเอง อาจจะเปรียบเทียบ สมมติว่าเราหิว คนอื่นเขารับทานเรารู้กับเขาไหมอันนี้ข้อเปรียบเทียบอย่างหยาบๆถ้าเราหิวแล้วเรารับทานความอิ่มความหายหิวเราเป็นผู้รู้ ทีนี้ธรรมะส่วนละเอียดที่สัมผัสรู้ในทางจิตเนี่ยในเมื่อมีธรรมะมาสัมผัสกันจริงๆเราก็รู้ว่าเราสัมผัสหรือมีความสำเร็จ ในความหวังในสิ่งที่ดีที่ตั้งใจไว้ใช่หรือไม่อันนี้ก็หมายถึงว่าความสำเร็จก็คือหมายถึงสำเร็จสิ่งที่ เราหวังสิ่งที่ดีที่เราหวังได้ตั้งใจไว้ เช่นเราหวังจะให้สำเร็จมรรคผลหรือให้รู้ข้อเท็จจริงของธรรมะต่างๆในเมื่อเราพิจารณารู้แล้วมันก็เกิดรู้ก็ที่จิตเช่นอย่างสมมติว่าปัญหาที่ว่าสมาธิคืออะไรในเมื่อเราทำสมาธิเป็นแล้วเรารู้ทันทีว่าสมาธิคือสิ่งนี้